หน่วยงานด้านความมั่นคงได้เข้าเคลียร์พื้นที่เหตุยิงประทะที่อำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลาที่เป็นเหตุให้ผู้ต้องสงสัยคดีความมั่นคงนั้นถูกวิสามัญฆาตกรรมเสียชีวิต 4 คนค่ะหลังเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายเข้าปิดล้อมพื้นที่ต้องสงสัยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงยังคงตรึงกำลังในหมู่บ้านพื้นที่หมู่ที่ 3 บ้านจะเราะกระดง ตำบลห้วยกระทิงอำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลาค่ะไม่ให้บุคคลและผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าพื้นที่หลังจากช่วงเช้าที่ผ่านมาหน่วยงานด้านความมั่นคงได้มีการยิงประทะกับผู้ต้องสงสัยคดีความมั่นคงจนเป็นเหตุให้ผู้ต้องสงสัยคดีความมั่นคงนั้นถูกวิสามัญฆาตกรรม 4 คน เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ร่วมกับทางจังหวัดยะลาได้บังคับใช้กฎหมายในพื้นที่หมู่ที่ 3 บ้านจาเราะกะดงตำบลห้วยกระทิงอำเภอกรงปีนังหลังจากที่มีข้อมูลว่ามีกลุ่มผู้ต้องสงสัยคดีความมั่นคงนั้นเข้ามาซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ค่ะเพื่อวางแผนก่อเหตุความไม่สงบ ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็นำกำลังปิดล้อมบ้านหลังหนึ่งมีผู้ต้องสงสัยจำนวนหนึ่งก็ได้วิ่งออกมานอกบ้านแล้วก็ใช้ปืนสงครามนั้นยิงใส่เจ้าหน้าที่จึงได้เกิดการยิงประทะกันขึ้น หลังเสียงปืนสงบเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปเคลียร์พื้นที่ก็พบว่าผู้ต้องสงสัยคดีความมั่นคงถูกเจ้าหน้าที่วิสามัญฆาตกรรม 4 คนและถูกควบคุมตัว 1 คนขณะที่บางส่วนนั้นก็หลบหนีไปได้ค่ะ ส่วนที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็พบปืนสงครามฝ่ายตรงข้ามหลายกระบอกนะคะจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกหรือว่าผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนั้นเข้าไปในพื้นที่โดยต้องรอให้เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 10 ยะลาและตำรวจชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดนั้นเข้าเคลียร์พื้นที่ซะก่อนค่ะเพราะเกรงว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะลอบวางระเบิดเพื่อดักสังหารเจ้าหน้าที่เอาไว้ สำหรับศพผู้เสียชีวิตที่ญาติเดินทางมารอรับก็ต้องรอขั้นตอนการตรวจสอบและพิสูจน์ทางกฎหมายก่อนเจ้าหน้าที่จึงจะสามารถมอบศพให้นำกลับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้ค่ะ